มาบัดนี้สิมาบอกถึงเรื่องการแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ดป่า เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิฮู้ว่าเห็ดเบื่อหรือบ่เบื่อ หรือว่าเป็นเห็ดกินบ่หรือเห็ดกินบ่ได้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาเก็บมานี่คือจั่งซี้นี่ บางคนก็อาจสิบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดเผิ้งเนาะพี่น้องจั่งซี้ วิธีการง่ายๆก็คือเป็นสูตรเคล็ดลับของโบราณพี่น้อง เวลาเฮาแกงนี่แกงเรียบร้อยเฮาจกข้าวเหนียวใส่นำนะครับจกข้าวเหนียวใส่นำถ้าข้าวเหนียวเป็นสีแดง แสดงว่าเห็ดเบื่อพี่น้อง อันนั้นคือกินบ่ได้เททิ้งไปเลย ถ้าข้าวเหนียวบ่มีสีก็แสดงว่ากินได้บ่เป็นหยังถือว่าเป็นเห็ดที่กินได้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมไปสุขุสุขคนครับพบพ้อกับบ่าวลาพาแซบๆchannel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแกงเห็ดพี่น้อง เป็นแกงเห็ดเผิ่งครับ เห็ดเผิ่งรวมมาจากป่า ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบปีพี่น้องที่เห็ดเริ่มสิออกแล้วนะครับ แล้วก็มี อันนี้สิเป็นหมกปลาเสื่อมหมกปลาขะแยงพี่น้อง เอากะก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้อง FC ที่ติดตามบ่าวลาพาแซบchannel ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าคนเนาะพี่น้องเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทั้ง 5,000 กว่าคนแล้วก็ผู้ที่ยังบ่ทันติดตามเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาติดตามเพจบ่าวลาพาแซบchannel ได้นะครับก็มีสิ่งดีๆมีคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งบางครั้งก็อาจจะเป็นคลิปตลกโปกฮาแหน่บางครั้งก็อาจจะเป็นคลิปอาหารแหน่นะครับส่วนมากก็สิเน้นเรื่องอาหารเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากไปถึงนะครับ แฟนเพจผู้ที่ทำเพจนำกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่เฮ็ดเพจช่องใหม่ๆนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้คนที่ทำเพจใหม่ๆนะครับขอให้มีความตั้งใจให้มีความอดทนนะครับ สู้แล้วก็พยายามลงคลิปดูๆลงคลิปทุกมื้อได้แห่งดีพี่น้องการที่จะได้ผู้ติดตามเพิ่มนะครับคนติดตามเพิ่มของเฮาเนี่ยมันมาจากคลิปเรียวเป็นส่วนใหญ่พี่น้อง พี่น้องก็ลงคลิปเรียวแน่แล้วก็ลงคลิปยาวนำนะครับ แต่ละมื้อคลิปยาวมันก็จะได้เป็นนาทีการรับชมเป็นมันก็สิสะสมนาทีให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮามีแต่คนติดตามบ่มีนาทีมันก็เปิดสร้างรายได้บ่ได้เนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ลงคลิปยาวนำลงคลิปสั้นนำสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงเพื่อนๆในเพจแฟนเพจทั้งหลายนะครับ การที่เราอยากได้ยอดวิวหลายๆอยากมียอดวิว เราก็ต้องไปเบิ่งคลิปของหมู่ซะก่อนพี่น้อง เบิ่งคลิปของหมู่แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด หรือว่ากดติดตามนะครับ เบิ่งให้มันได้3 วินาทีนะพี่น้องเด้อแต่ละคลิป แล้วก็ ผมคิดว่า ถ้าเราเบิ่งคลิปของหมู่แล้วก็คอมเมนต์ไปนำนี่ หมู่ก็ต้องมาตอบมาเบิ่งคลิปเราคือกันพี่น้อง ซอยกันดันซอยกันเบิ่ง คลิปมันก็จั่งสิได้ยอดวิวยอด กดไลค์ นะครับ ฝากถึงแฟนเพจเพื่อนๆในเพจ ทุกๆเพจนั่นแหละครับ ที่เป็นเพจมือใหม่ก็ ซอยๆดันกันนะพี่น้องเนาะซอยดันซอยเชียร์กัน เอามื้อนี้ก็เว้าหลายจักหน่อย มามื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องการ แกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ดป่า เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิฮู้ว่า เห็ดเบื่อหรือบ่เบื่อ หรือว่าเป็นเห็ดกินบ่หรือเห็ดกินบ่ได้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาเก็บมานี่คือจั่งซี้นี่ บางคนก็อาจสิบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดเผิ้งเนาะพี่น้อง จั่งซี้ วิธีการง่ายๆก็คือ เป็นสูตรเคล็ดลับของโบราณพี่น้อง เวลาเฮาแกงนี่แกงเรียบร้อยเฮาจกข้าวเหนียวใส่นำ นะครับจกข้าวเหนียวใส่นำ ถ้าข้าวเหนียวเป็นสีแดง แสดงว่าเห็ดเบื่อพี่น้อง อันนั้นคือกินบ่ได้เททิ้งไปเลย ถ้า ข้าวเหนียวบ่มีสีก็แสดงว่ากินได้ บ่เป็นหยังถือว่าเป็นเห็ดที่กินได้นะครับพี่น้องพี่น้องก็ จำเอายังไงซ้ำนี่นะครับสำหรับเห็ดป่านะพี่น้องเนาะ เอามาแซ่บๆร่วมกันบัดนี้สาธยายหลายเรื่องหลายเล่าแล้ว อันนี้มกปลาขะแยงมกปลาเสื่อมครับ กิน ข้าวเจ้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนก็ ตกมาแน่ละมื้อเช้านี่ตกมาหลายเติบละ ไอ้เป็นเห็ดเผิ่งครับ หมกปลาในบ้านเป็นคนหมกพี่น้อง นี่ ก็สิใส่สมุนไพรนำ ปลากำลังไข่ครับปลาพวมไข่ เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง เมื่อคืนนี่ครับ มีโอกาสเดินทางมาจากกรุงเทพฯพี่น้อง ฝนตกมาตั้งแต่เขตเลยอันนั้นมาเลยสีดามาครับ ช่วงสีดาสิเข้าเมืองพล ฝนตกแฮงพี่น้อง พอดีมาเห็นฮอดเขตบ้านผมกับเขตนครพนมเนี่ยก็ตกครับ ก็ถือว่าตกหลายพื้นที่พี่น้อง หลังจากฮ้อนเอามาหลายมื้อครับ พี่น้อง ผักขะแยงกำลังไข่ เอา ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ่าวลาพาแซบๆchannel ได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็สิมีครับ มีคลิปขำขันคลายเครียดสลับสับเปลี่ยนกันไปครับ